สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนพยาบาลเจี๊ยบนะคะค่ะ วันนี้นะคะ คุณพยาบาลเจี๊ยบก็มาพบกับเด็กๆ ในคาบชั่วโมงของสุขศึกษานะคะค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการดูแลและป้องกันตัวเอง เกี่ยวกับโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั่นเองนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มารู้จักในเรื่องของไวรัสโคโรนา 2019 กันก่อนนะคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ แล้วติดต่อกันยังไง ติดแล้วมีอาการแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
ไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 อยู่ในตระกูลเดียวกันกับไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคซาร์ส โดยมีต้นตอเชื้อมาจากเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย ประเทศจีน ส่วนใหญ่ทำให้เกิดอาการไม่รุนแรงคือ เป็นไข้หวัดธรรมดา ในขณะที่บางสายพันธุ์อาจก่อให้เกิดอาการรุนแรงเป็นปอดอักเสบได้ ซึ่งสามารถติดต่อได้จากคนสู่คน การติดต่อ การติดต่อของไวรัสนั้นสามารถแพร่กระจายได้จากคนสู่คน โดยผ่านการสัมผัส ไอ จาม น้ำมูก และน้ำลาย ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังไม่ให้ผู้ป่วยที่มีอาการเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ หรือผู้ที่มีอาการต้องสงสัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปสัมผัสใกล้ชิด หรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เพื่อลดการเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้รู้จักในเรื่องของไวรัสโคโรนา 2019 กันแล้วนะคะ จากคลิปวิดีโอที่เราเพิ่งฟังกันจบไปเมื่อกี้นะคะค่ะ แล้วเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือไวรัสโควิด -19 นะคะ มันจะทำให้เรานะคะติดเชื้อที่ปอดใช่ไหมคะแล้วมีอาการยังไงบ้างนะคะ อาการของเรานะคะเป็นหนักหรือเป็นน้อย มีอาการมากหรืออาการน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาการมากแล้วเราจะต้องทำยังไง แล้วถ้าเราไม่มีอาการล่ะ เราจะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันกับในคลิปวิดีโอต่อไปเลยค่ะ
อาการเบื้องต้นที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้น มีอาการแสดงออกดังนี้ มีไข้ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก และเหนื่อยหอบ หากมีอาการเหล่านี้และมีประวัติการเดินทางมาจากต่างประเทศ หรือพื้นที่ที่มีการระบาดภายใน 14 วัน ให้รีบพบแพทย์ทันที 3 รอ เพื่อป้องกันโควิด -19 ลด 1. ลดความเสี่ยงจากการสัมผัส โดยการล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ให้บ่อยขึ้น โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะ 2. ลดการแพร่เชื้อ เมื่อไม่สบาย ไอ จาม ให้สวมหน้ากากอนามัย เลี่ยง 1. เลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรค 2. เลี่ยงการใช้มือสัมผัสบริเวณใบหน้า 3. เลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น แล 1. ดูแลสุขภาพตนเอง รักษาสุขภาพด้วยการกินร้อน ใช้ช้อนกลาง ล้างมือ ออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ 2. ดูแลรับผิดชอบต่อสังคม ในกรณีที่เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงต้องแยก และสังเกตอาการไม่น้อยกว่า 14 วัน ถ้าหากมีอาการป่วยควรรีบพบแพทย์ทันที
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูมาตรการหลักในการดูแลนะคะ ว่ามาตรการหลักในการดูแลและป้องกันนะคะ การระบาดโควิด -19 กันนะคะ อาจจะมีมาตรการไหนในสถานศึกษาในโรงเรียนของเรานะคะ มาตรการแรกนะคะ ก็เป็นมาตรการในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะ เราต้องเว้นระยะห่าง distancing นะคะ ประมาณ 1-2 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กนักเรียนทุกคนนะคะ อย่านะคะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนะคะ ที่เคยจับกลุ่มเล่นกันนะคะ เราก็เล่นกันห่างๆเว้นระยะซะหน่อยนะคะ นั่งโต๊ะห่างๆกันนะคะ กิจกรรมที่ร่วมกันก็คือต้องลดลงนะคะอันที่2นะคะ ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยนั่นเองนะคะ เราต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ต้องสวมให้ถูกวิธีด้วยนะคะ เราจะถอดเฉพาะตอนที่เรากินข้าวนะคะ แล้วถ้าคนไหนที่มีสายคล้องหน้ากากนะคะ ก็จะดีมากๆ เพราะมันจะได้ไม่ต้องเรี่ยราดวางไปเรื่อยนะคะ แล้ววิธีการถอดก็ถอดให้ถูกวิธีนะคะ ก็เราก็จะใช้มือจับแค่หูตรงนี้นะคะ ไม่เอามือไปสัมผัสด้านหน้านี้นะคะ ซึ่งด้านหน้านี้เรา มันเป็นส่วนที่สัมผัสเชื้อโรคนะคะ เราจะไม่เอามือเราไปจับตรงด้านหน้านะคะ เราก็จะจับแค่สายตรงนี้แล้วก็สวมไปที่ หน้าของเราเลยนะคะ ปิดให้มิดชิด เวลาเราถอดเราก็ถอดจากหูออกมานะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ เราบางคนก็อาจจะห้อยไว้นะคะ นะคะ ต่อไปนะคะคือเรื่องของการล้างมือ นะคะ ตอนนี้ทางโรงเรียนนะคะ ก็ได้จัดอ่างล้างมือไว้ตามอาคารสถานที่ต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกกับเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ จะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างมือให้ถูกขั้นตอนนะคะ ล้างเป็นเวลา 20 วินาทีนะคะ มันถึงจะช่วยทำให้มือเราเนี่ยสะอาดนะคะ ล้างให้ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การล้างมือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่ามือเราเนี่ยค่ะปนเปื้อนเชื้อโรคมากมายใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราไปจับเชื้อโรคมานะคะ แล้วเราก็ไปป้ายหน้าป้ายตานะคะ ขยี้ตาบ้างนะคะแคะจมูกบ้างอะไรบ้าง เชื้อโรคก็จะติดเข้าไปตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ แล้วทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีการคัดกรองนะคะ ในเรื่องของวัดอุณหภูมินะคะ ซึ่งการคัดกรองวัดอุณหภูมิเราก็มีตั้งแต่ในรถตู้นะคะ ที่รับส่งนักเรียนทุกคนก่อนขึ้นรถโรงเรียนนะคะ ทุกคนก็จะได้วัดอุณหภูมินะคะ พอมาถึงโรงเรียนนะคะ ก่อนเข้าโรงเรียนเราก็จะมีอุโมงค์วัดอุณหภูมินะคะ มีตำแหน่งวัดอุณหภูมิในทุกๆประตูเลยนะคะ จะคัดกรองนักเรียนตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะคะ แล้วเราก็จะต้อง ลดความแออัดจากการที่ร่วมกิจกรรมเหมือนอย่างที่คุณพยาบาลบอกเมื่อกี้นะคะ กิจกรรมไหนที่มันต้องมีคนเยอะๆ หรือเราร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ เราก็ต้องลดกิจกรรมนั้นลงนะคะ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดโต๊ะเรียนหนังสือของเราสถานที่ต่างๆนะคะ ที่จะเป็นจุดสัมผัสของเรานะคะอันนี้คือการดูแลและป้องกันตนเองนะคะ จากการที่ เราจะได้รับเชื้อ ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นมาตรการเสริมนะคะ 6 มาตรการเสริมนะคะ ที่จะมารองรับในการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ในระลอกใหม่นี้ในสถานศึกษาหรือว่าในโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ มาตรการที่1นะคะ ในเรื่องของการดูแลตนเองนะคะ การดูแลตนเองนะคะ แน่นอนค่ะ เราจะต้องดูแลและใส่ใจสุขภาพตัวเราเองนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ จะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองนะคะ มีระเบียบวินัยนะคะ เขาให้เราเว้นระยะห่าง เราก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะ เราจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ตามมาตรการนั้นนะคะ อันที่2ก็คือการใช้ช้อนกลางนะคะ การใช้ช้อนส่วนตัว เพราะฉะนั้นนะคะ การกินอาหารนะคะ เราจะต้องมีช้อนนะคะ นักเรียนทุกคนก็จะมีถุงสุขภาพ แล้วก็ถุงช้อนใช่ไหมคะ ที่เป็นของใช้ส่วนตัวของเราอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ช้อนตรงนั้นค่ะ ตักกินอาหารนะคะ ไม่ไปขอร่วมใช้ช้อนกับเพื่อนๆ หรือว่าภาชนะต่างๆนะคะเนาะ อันที่3ก็คือกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะ เราไม่กินอาหารที่ค้างหรือว่าไม่ได้เกิดการปรุงใหม่ๆนะคะ เพราะการกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะ มันจะทำให้ สุขภาพเราเนี่ยดีขึ้น แล้วก็สุขภาพเราก็แข็งแรงด้วยนะคะเราไม่กินอาหารที่ค้างคืนอะไรนะคะ แต่สำหรับโรงเรียนเรานะคะ ก็ปรุงสุกใหม่อยู่ตลอดนะคะ เราก็จะได้กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะ อันที่4นะคะ มาตรการที่4 ในการที่จะเข้ามาโรงเรียนในสถานศึกษา เราจะมีการสแกนนะคะไทยชนะนะคะ ซึ่งตรงการสแกนไทยชนะตรงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้ว่า เวลามีใครเข้าใครออกเวลาไหนนะคะ มันก็จะได้บอกได้นะคะว่าการลงทะเบียนที่รัฐกำหนดว่าเราจะต้องมีแอปไทยชนะเนี่ยค่ะ มันคือการลงบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจนในสถานศึกษาใช่ไหมคะ มาตรการที่5ค่ะ คือการสำรวจตรวจสอบนะคะ ก็คือมีการสำรวจบุคลากร มีการสำรวจนักเรียนนะคะ กลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรองนะคะ ใครที่มีญาติพี่น้อง หรือใครที่มีคนใกล้ชิดนะคะ สัมผัสกับผู้ป่วยนะคะ ตรงนี้ทางโรงเรียนเราก็จะมีการคัดกรองนะคะ อาจจะให้พักนะคะ ไม่ให้มาโรงเรียนนะคะ ตรวจเชื้อหาเชื้อนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ พอเรามีการตรวจพบหรือว่าเราอยู่กลุ่มเสี่ยง เราก็จะมีการกักตัวเองนะคะ ให้อยู่ที่บ้าน เป็นระยะเวลา 14 วันนะคะ เมื่อคนคนนั้นเข้าไปสัมผัสกับผู้ป่วยหรือเป็นคนในบ้านนะคะ เราจะต้องมีการไปตรวจเช็คนะคะว่าเราอะติดเชื้อหรือเปล่านะคะ เราก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านเลยค่ะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็มีมาตรการที่จะดูแลตัวเองนะคะ อย่างน้อยคือสุขภาพเราแข็งแรงนะคะ เราก็จะห่างไกลจากเชื้อโควิด -19 แล้วก็เชื้อโควิด -19 ก็ไม่สามารถที่จะมาทำอะไรกับร่างกายเราได้ เพราะว่าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นนะคะ